แกนี่โอ้โห ตุ๊กแกมาปลุกภายใน2 ชั่วโมงปลุกชั่วโมงปลุกให้เราทำเนี่ยมันไม่ให้เรานอนเลยตุ๊กแก ตุ๊กแกนี่แหละ
ตุ๊กแก
ทีนี้สักพักนึงเขาบอกว่า หลวงปู่ มาใช่ไหมลูกจะกลัวแล้วนั่นเนี่ยหรือยังไงความว่ากลิ่นมันผีหลวงปู่มาหึงเลย ใส่หลวงปู่มาแน่ๆเลยความคิดไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วตอนแรกกลัวนะ
นั่นแน่ ตอนแรกไปเขาน้ำลุ่งมีป่าอยู่นี่ไปวัดล่างอยู่นะ นี่ ไปก็ไม่ได้ขอเขา มันก็มีแต่วัดล่างนี่ไปนั่ง พอดึกมาตุ๊กแกมันก็ร้องตุ๊กแกตุ๊กแกมึงตุ๊กแกล่ะแต่พระตกใจไหม
กลัวเสียงตุ๊กแก
เรามานกนั่นเลยนกเขา นกพิราบ
เออ เออนกพิราบมัน
มันอืด นกพิราบมันตัวน้อยมันอืด
<laughs> มันเหมือนคนค้าง
มันหนทางอ่ะมันก็ ไม่มีมันอยู่จะประชาด้วย นี่ก็นั่งไม่นั่งก็นอนนั่ง จะนอนก็นอนไม่หลับนั่งอยู่งั้นผม
มันกลัวไหมหลวงปู่ตอนนั้นจิตมัน
มันกลัว มันก็ว่าผีแต่มันนั่งอยู่ได้มันก็นั่งอยู่ได้แต่มันไม่ได้ไปอ่ะ
เออ
ไม่ได้ไปก็นั่ง อันท้าก็ลุกขึ้นไปดู ลุกขึ้นไปหาดูมันร้องทางไหนนะ ไปเห็นนกพิราบลูกนกพิราบ มันร้อง
หายกลัวเลยใช่ไหมครับหลวงปู่
ไหนมันก็เป็นใหม่
อ่า
ก็เป็นใหม่
ก็เป็นมา
นั่นนี่ก็เป็นบ้า นี่มันก็เป็นใหม่แต่มันก็เขาก็เผาผีนี่เขาก็มีศาลานี่ แล้วนี่ก็มีต้นสงวนมันใหญ่ ก็ไม่มีเราถามว่า ถามตัวเองว่าโอ้บ้า ใครมาสร้างวัดเนี่ยมันมีใครมันอยู่ กุฏิกุฏิห้าหลังก็ยังกุฏิยังดีๆอยู่ แต่พระไม่อยู่มันเป็นอะไรอ่ะ นี่ก็พอโยมแก้วมาขี่ยานมาดู นี่ใครมาสร้างวัดเนี่ยถามว่าใครมันสร้างวัดเนี่ย บอกโยมแม่บอกขออยู่เลยเด้อ
โยมแก้วเป็นใครครับ
โยมแก้วที่บ้านน้องมือ
อ๋อ
ขออยู่เลยนะบอกอยู่ไปเถอะอยู่จะกี่ปีจะอยู่ไปเถอะ อยู่ไปเลย ไปลูกเขามันลูกเขยเขามีเขา หมดเลยเอาไปส่องหนู เอาไปส่องหนูที่เขาอันนี้เขาเราซื้อกาแฟมากาแฟยังไม่ได้แกะเลย บอกมันก็ไปแกะกินเลยมันก็ทัก เมียเขาว่าเอาทำของให้เขา เนี่ยทำของไงมันยังแกะไม่ได้แกะเลยจึงมาแกะไปกินของพระ มันจะไปหาหมอเขาหมอเขาบอกว่า มันอดนอน ไปหาหนูมันกินมันก็มาทัก นี่เขาก็มาขอโทษ
แก
อ๋อคือจะไปแกะกาแฟของพระกิน คือไปลักกาแฟ
พระยังไม่กินเลย
เออมันก็เลย
แล้วนี่เขาว่าพระใจของ
อ๋อก็เลยว่าพระแต่
พระทำของ
พระไม่รู้เรื่องเลย
ว่าไม่รู้เรื่องเลย
เออมนุษย์มันก็ชอบกล่าวตู่ไป
นะ
ในสิ่งอื่นเนาะหลวงปู่เนาะ
แต่ตุ๊กแกนี่ ไม่ได้มีอะไรละเขาอยู่ตรงนั้นเองใช่ไหมล่ะหลวงปู่ไม่มีอะไร
ดู ดำจริงมัน
ต้องดุบ่อยนะดุบ่อยไม่ให้นอนน่ะให้ปฏิบัติน่ะให้เดินว่าให้เรานอน
เอา มันก็ร้อง เรื่องมันก็มันอยู่ มันก็คล่องไม่เรื่อง
บางทีก็ดังโป๊กโป๊กโป๊กเหมือนเอาหัว
ไอ้ชี้ได้ชี้ไหม
ชีไหม
ชี้ไหมชี้ไหมในรุ่นนั้นชี้นี่อยู่ตรงห้องนั้น แล้วมันก็เรียกหลวงปู่ อยู่โจพุทธะพุทธังมันสังตุ๊กแกมันสังตุ๊กมันก็เบามันจะคุมกันน่ะมันก็ประตูมันก็ข้ามประตูมันเสียงคนแต่นี่จิตมันสงบ
เออ
นี่เหมือนกับคนมันบังเคาะประตูเนี่ย
อ่า
มันหางตีประตู มันเรียกไงมันก็เคาะประตูมันก็โจพุทธะพุทธังก็ไม่หายเลย มันก็มาหายเลยมันก็มาเล่าให้ฟัง
กลัวกลัวก็เลยพุทโธพุทโธใหญ่
นี่มันก็โจนี่มันก็บอกว่า เฮ้ยเห็นแต่จิ้งจกนั่นน่ะ มันเรียกมันก็โจมันก็เรียกว่าโจพุทธาลังบอกมันบอกถ้าว่ามันเกิดเรื่องอะไรก็เรียกพุทโธพุทโธพระมังคลัง นี่ก็เรียกมันจะเรากูจะไปช่วย
โจพุทธา
แต่นี่จิ้งจกมันตีหางมัน เยอะมันจะเข้าหากัน
ตีพวก
มันตีหางปุ๊บว่าข้อโตทั้งคืนเลย
อืม
มันก็โจพุทธาพลังเฮ้ยไปเห็นจิ้งจกกันแล้ว
ไม่มีผี
แต่มันดีอย่างนะให้เราลุกตื่นทำตลอดเลยหาว่า
คือที่มันกลัวก็เพราะว่าเราไปปรุงแต่งกับเสียงที่เราได้ยิน
เสียงมันบังแดง
เราไปอุปทานมันขึ้นมา
แต่บ้านรุ่นอะไรกันเดี๋ยวก่อนเขาไฟแดง นี่จิ้งจกไปนั่ง ต้นกระบอกแล้วนั่น
อ่าอ่า
มาเห็นไฟแดงมันก็ปอบ ไปที่เขาต้องใส่งัวก็ที่งัวแดงๆน่ะ
อ๋อ ไฟแดงๆอยู่ในคอกวัวไฟไล่ยุง ไปคิดว่ามีปอบ
ไปเรียกเขาปอบไปมึงหัวมันก็ปอบมาแล้วไปแล้ว นี่ไปเห็นว่า เนี่ยได้ไปนั่งอยู่บ้านขนนบ้านอยู่บน
อืม
ไอ้เครื่องบินเข้ามาเครื่องบินมันลงมาตรงมามันได้ขึ้นนะ
อ๋อ
มันก็ส่งบาดแดงส่งปลายยางมันส่งมามันก็โทษปลายยาง ไอ้ที่ตรงมันเห็นมันเลยปอบมันมาแล้วมาบอกเครื่องบิน เนี่ย
อ๋อ
มันก็ไฟแต่มันก็ทำขึ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆ มันต้องไกลๆมันก็ไฟแดงๆมันก็ มาต้องมันกำลังมามันหลับตาไฟแดงมันต้อง มันก็ปอบวิ่งเลยมันปอบ บ้านขนน บ้านบางมี่ ในบ่อเครื่องบินของ ยังบินมันไม่ขึ้น
ก็เพราะว่าเราไปปรุง มันเลยเป็นตามที่เราคิดไป มันก็เลยกลัว
แต่มันมีอย่างนึงนะเทศพอตุ๊กแกมาพวกเรา หาหลวงปู่ไปปลุกอ้าวลุกขึ้นนั่งสมาธิต่อตลอดเลยอ้าวมาปลุกแล้วลุกขึ้นนั่งสมาธิต่อเลยทำให้เราพะวงว่าหลวงปู่ไปปลุกอ้าวสงสัยหลวงปู่มาให้นั่งสมาธิแน่ๆไม่ให้นอนแน่เลยเลยกลายเป็นนั่งทั้งคืนแล้วก็ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นลุกขึ้นเดินอยู่อย่างเงี้ยก็ดีอย่างนะ
เนี่ยหรือยัง
หลวงปู่ไปปลุก
ก็แสดงว่าความกลัวนี้ มันก็ทำให้เรามีสติได้เหมือนกันใช่ไหม
หลังมันกลัวแค่มีสติได้ ถามว่ารู้ว่าเวทนา
เพราะถ้าเรากลัวมากๆมันก็ไม่ไปไหนจริงมันก็อยู่กับกลัวอยู่กลัวกลัวอยู่นั่นแหละ
ไปก่อนก็ไปนั่งไปท่าที่ก่อนก็กลัวกัน ไปนั่ง หัวนาใครหัวนามันว่าเด็กเขาเผากันหัวนาใครหัวนามันเลย พอเราปรากฏ มันปรากฏแล้วมันดื้อไม่ได้มันถอนไม่ได้ต้องข้ามคืนต้องข้ามคืนซะก่อน
อ๋อ
มันต้องปรากฏมันสัญญา มันก็มีคาถาปรากฏแล้วพอ ไปหัวนาเขาเนี่ยพอปรากฏแล้วเขาก็มาเผาผีจากหัวนาเขา
อืม
บอกว่าอาจารย์ นี่นาเขาเขาจะมาเผาผี ก็เผาไว้ใกล้ๆนั่นพอปรากฏแล้วนะ
ใกล้ขนาดไหนหลวงปู่
มันก็ใกล้จากนั้นนี่นั่นนี่เป็นนี่หัวนาเขา
เออ
ว่าพอไปได้สับเปลือมันก็บอก ว่ามันไปก็ไปดีๆมันก็ ไปดีๆก็บอกว่าเผาผีด้วยกันเด้อนะ มันจะไปดีๆก็บอกเลยนั่งไปนั่งไปนั่งไปก่อนมันก็ไม่เงา เงาขึ้น ไอ้หมาที่หมาที่มันไปกินเสร็จเนี่ยหมามันไม่เห่ามันก็ย่องมาข้างหลัง มันก็ค่อยเหยียบยาแห้งนะจัง มันก็เดินมาเลยขนก็ลุกท้อ มันก็ไปเงาว่าเลยหลวงปู่เบนบอกว่าถ้ามันโกอย่างนั้นก็ออกมาจากกฎเลยก็มานั่ง ตรงไฟ ตรงเรื่องพระผีเลย
อ๋อหลวงปู่
บอกว่าตายแท้ตายแท้ตายแท้ มันก็ไม่เป็นสมาธิให้
เออ
ตอนนี้มันจะเป็นสมาธิตอนที่สมัยตอนตี 5เขาจะมาดูไฟ
เออเออ
พอเขาจะมันจะรู้ มันพอจะมามันจะออกที่ นั่งกลัวจะได้เด้ออะไร
นั่งกลัว
นั่งกลัว
นั่งกลัวจนเช้าเลย มันก็อยู่แต่กลัวกลัวกลัวอยู่นั่นแหละหลวงปู่
เนี่ย มันก็บอกว่าตายแท้ตายแท้มันก็ไม่ตายมันก็ไม่ตายให้มันไม่ตายแท้ เขาบอกว่าตายเท่ตายเท่เพราะว่า พูดอย่างนั้น เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ตายบอกมันก็กลัว
หลวงปู่แหวนให้พูดว่าตายแท้แท้
นะ ว่า นี่ก็บอกว่าภาวนานะมันก็ตายแต่
ภาวนา
มันก็บอกว่าตายเท่ตายเท่ตายเท่มันก็มันพูดมันก็ไม่เป็นสมาธิให้
อืม
พอรู้ว่าเขาจะมามันรู้ก่อนมันรู้ก่อนพอทำอะไรจะมาเขาจะมาแต่ตี 5เขาจะมาดูศพมันสงบเฉยเลย เขาบอกว่ามัน อาจารย์เก่งเนาะ
อ๋อ
ไม่ได้เก่งอะไรเลยมันไม่ได้ตาย
เราสับเปลือว่า อาจารย์เก่งจังเลย
สงบ ไอ้คนได้ตาย มันไม่มีเงินไป
อ๋อหมามันกินไอ้ตรงเศษ
ไอ้หมาที่มากินก็โดนกินในงานศพไป
อ๋อ
มันก็เหยียบมันก็ย่างไปเลยห้าย่างย่างมันก็ย่ำเบา
มันย่ำเบา
ดังคอกแคกคอกแคก
ก็เก๊กก็เก๊กแต่มันก็วาดภาพมันก็เป็นเงาเงาดำ นี่ก็มันเป็นสมาธิ หลวงปู่แหวนบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็บอกว่า ออกมาจากกฎเลยไปนั่งตรงนั้นตรงนั้นไฟจะไปร้อน
อ่า
ไปก็ท่องว่ามันตายเท่ตายเท่ มันก็ไม่สงบให้
มันก็ตายแท้ตายแท้ทั้งคืนเลยหลวงปู่
หลวง
แบบนี้มันก็ไม่จบนะมันก็กลัว
ปู่ได้ออกจากกฎไหมออก
ออกมาจะกดจริงออกมาจะมานั่งมันนั่งแล้วไฟ
อ๋อ
ก็มัน สาดตาย
อ๋อ
ตายเจ๊ตายเจ๊เขาบอกเลยตายเจ๊ มันก็จะมันก็ไม่เป็นสมาธิให้
อืมอืม
พอมันรู้ว่าเขาจะมาตี 5มันรู้ยังไง
อืม
มันสงบเฉย นี่ไง โยมระเบิดเราอาจารย์เก่งใช่ไหม เดี๋ยวมันนี่ได้ไงเดินคุยได้แล้ว
สัญญามันรู้ว่าเขาจะมาตี 5แหละรู้ว่ากันมาเหลือจะมาแหละแล้วก็มาดูเก็บ
แต่มันรู้
กระดูก
มันเลยสงบเลย
แล้วมันสงบเลยนั่งเฉยสงบเลย
ไอ้ตายแน่ตายแน่หายหมดเลย
มันหายไม่ต้องห้อง
เราโต้แล้ว
รู้ว่าเพื่อนมา
มันสงบเลยเนี่ย
หายกลัวมันหายกลัว
โอ้ มีประโยชน์ มันสงบด้วย
รู้ว่าเขาจะมาก็หายกลัวแล้ว
มันรู้ได้ไง
อ๋อบทมันจะสงบเราก็ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจสงบ
มันสงบเอง
มันสงบเอง
อัตโนมัติมันเบื่อในการกลัวแล้วมันเหนื่อยกับการกลัวแล้ว
มันรู้คนมันรู้ว่าเขาจะมา
เรารู้ว่าเป็นหมาเห็น
มันรู้
ไม่รู้ว่าคนจะมา
มันรู้เขาจะมามันรู้ก่อนมันรู้ก่อน
สับเลย
อ๋อ
พอจิตมันรู้ก่อน
ตี 5เขาต้องมาแน่ตี 5
แต่เขาจะมาพลิกศพมาดู
เอามาดูศพเนี่ยมันก็สงบไปก็เห็น
ไป
อ๋อ
คือมันขี้อวดเขี้ยวคือขี้อวดเขี้ยวให้เดินแหละ มันเรื่องแต่ นี่เพราะว่าสงบเหมือนนั่งไงมา ก็มาถามกับโยมว่าโอ้อาจารย์เก่งแท้นั่งนอกมา แล้ว มันก็เลยในใจก็บอกว่าสงบ มันสงสัยว่ามันรู้ได้ยังไงว่าคนจะมา มันสงบได้ แล้วนี่ก็ไปป่าช้าดังนั้นนี่ก็เขารู้ครั้งแรกเลยนี่ก็เที่ยวไปป่าช้าไปนั่งดูป่าช้า ไปอยู่วัดทุกเขาไปบนไปอยู่ในป่าช้าป่าช้ามันแรงที่มัน40 50 ไร่เป็นป่า
ค่ะ
นี่เขาก็ยกศาลา ไว้เผาผี
ค่ะ
ผีเขาเดิน น้ำเขาก็ไม่ได้อาบแต่บ้านนั้นเขาไม่ค่อยทำบุญ แต่บ้านเขาไม่มีวัด นี่เขานิมนต์เขาบอกว่าไป นิมนต์นั่งมาเป็นเจ้าหน้าที่อาบฉันก็ไม่มี ตอนนั้นนอนพอนอนมันก็เสียง หนูเสียงอะไรเสียงอะไรมันเป็นป่า
ค่ะ
เสียงหนูเสียงกระป๋อมเสียงอะไรมันก็ โอ้มันก็เดินไป เป็นเสียง ในเสียงมันก็เดินตบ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  นอนก็ไม่หลับเลยลุกขึ้นเดินเดินอันตรายเดินไปเดินมา เดินไปกันนอนกลางวันเอา
ค่ะ
มันก็เดินแต่ก็เห็น พอจะเลี้ยวหลัง นี่ก็ไปดูนี่เขาไปเคลียร์ดูนี่ก็ลูกผีเขาผี ลูกมันนี่ลูกมันจะตอนยังไงวะ แล้วนี่ก็เป็นตอนมันจะตอนติดเลย มันเป็นเงา
อืม
อ๋อ
มันเป็นเงา
เรานี่คืออะไร
เงาคือเงาผีน่ะ
อืม
มันเป็นจิตใช่ไหม
มันเป็นเงาที่มันเป็นกายนี่ตัวที่มันเป็นกายเลยมันเป็นเงา
อืม
นี่เราแยกตัวตนไม่ได้ถ้าเป็นตัวเป็นตนมันก็เป็นเงา
อืมอืมอืม
ถ้าแยกตัวตนได้มันไม่มีเงา
อืม
อ๋อถ้าแยกตัวตนได้
ไม่มีเงา
อ๋อ
แล้วนี่ ห้าม ไปเนินไปอยู่ บอเราแก๊กมันก็ดังแก๊กเขียน
อืม
แต่นี่ห้ามด้วยหลัง ก็มันแก๊กกัน เดินมันทั้งคืนมันก็แก๊กมันก็ทำแบบเราน่ะ
แสดงว่าผีมีจริงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมหลวงปู่
มันเป็นเงา
มันเป็นเงา
แต่เขาไม่เรียกผีใช่ไหมอย่างนี้
เราไม่ได้ผีมันเรื่องมันเป็นเงา
เห็นได้แค่เงานั่นเหรอ
อ๋อ
เห็นเราทำอะไรมันก็ทำตาม
ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตน
แต่เส้นทางที่ทางรถชนรถชนอะไรที่เขาตั้งศาลเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็ไปตั้งศาลที่รถชนที่ทางโค้งทางอะไรรถ ทางรถมันชนมันตายนะจบเลย เขาเอาผลไม้อะไรไปบอกว่าเอ้ยมันกินแล้วขอน้ำกินนั่นเด้อแต่เป็นน้ำเป็นที่น้ำพรน้ำอะไรเขากินผลไม้ก็ไปกินขอ บอกว่าเรากินแล้วขอกินนั่นเลยแต่กินแล้วก็นอนในนั้น
หลวงปู่แล้วขอกินอ๋อ
เรากินเนี่ยเขานอนอยู่ในนั้นนอนมันก็มองดูก้มดูอย่างเงี้ย
ขอที่ศาลเลยใช่ไหมคะ
ในศาลมันก็นอนนั่งศาลนั่งศาลมันก็ก้มดูมันก็ดูว่าเราจะทำอะไร
อ๋อ
มันก็ดูเขื่อนมันก็เป็นเงา
อ๋อเป็นเงาก้มดู
มันก็ต้องดูมันก็ก้มดูอะไรทำอะไรต่อไป
อ๋อ
ถ้าเราทำดีถ้าคนไหนมีบุญไหน ทำสมาธิมันก็เราจะกมันก็เลยด้วย
อ๋อ
ฉันเก๊กมันก็เก๊กเพื่อน
อ๋อ
แต่ได้อย่าเลี้ยวหลัง
แต่เราจะ
อย่าเลี้ยวหลังไปดูมัน อย่าไปสงสัยมัน
อ๋อห้ามสงสัย
ห้ามสงสัย
อะไร ก็แล้วแต่แล้วแต่
มันเป็นอุปทาน มันไม่รูปมันเป็นรูป
อืม
ถ้ามันแยกตัวมันก็เป็นรูปอย่างนั้นเราเป็นรูป
ครับ
มันเป็นเงา
แล้วถ้าเป็นรูปก็วิ่ง
มันไม่เป็นหูเป็นตาเราดึงอย่างนี้ออกมันไม่ได้หนัง
ไม่เหมือนในหนัง
มันไม่ได้หนังออก
เออ
เมื่อมันเป็นหนูมันเป็นรูปเป็นดำๆรูปเงา
มันมาบีบคออะไรเราได้ไหมลูก
มันไม่ได้
อ๋อ
มันคือไม่กลัวมันเฉยๆ
คือมันเป็นแค่เงาจะมาบีบคอเราไม่ได้
เออ
ไม่ได้
แต่มันไม่มีกำมันไม่มี
ไม่มี ตัวตน
ตัวตน
ไม่มีตัวตน แต่มันเป็นชิ้นเป็นอันแต่เป็นเงาไม่ใช่เป็นกระดูก กระดูกมันต่อกันไม่ติดหรอก
อืมอืม
มา แต่มันเงาแต่มันเป็นรูป เดี๋ยวว่าเป็นรูปสัตรูปอ่ะนะ
หมดยัง ได้ ได้แล้ว
ที่เขาบอกว่า ต้นไม้เนี่ยมีเจ้าพ่ออะไรที่เขาอยู่แรงมาก
มันเดี๋ยวไม่ชื่อมันชื่อมัน ชื่อพิกุลมันก็นางพิกุล
อืม
มันเป็นเจ้าข้าพยัญชนะ
อืม
ก็มีต้นไม้ก็มีชื่อต้นแดงมันก็มีนายแดง
อืม
ก็มีชนะพยัญชนะ
มีชื่อ
ก็มันมีเวลาพยัญชนะต้นตะเคียนมันก็แรง
อืม
ก็มีชื่อมีลาพยัญชนะ
อืม
ก็เป็นชื่อมีลาพยัญชนะ
ครับ
ก็เป็นตัวเป็นตน
เป็นตัวตนแต่ว่าเราเขาก็เหมือนเป็นวิญญาณเหมือนกันใช่ไหมคะก็เป็น
ก็วิญญาณแล้ว
อ๋อ
ก็ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อ
แต่วิญญาณนั้นมีจริงอะเนาะที่อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆที่เขาสิงอยู่ที่นั่น
ยกมัน ต้นไม้ใหญ่เขาว่ามีวิญญาณก็มีด้วยกันแล้วมันไม่มีชื่อ
มันไม่มีชื่อมันก็เป็นสมมุติอีก
จะเป็นสมมติ
มันก็เป็นสมมุติ
สมมติกันนะวันจันทร์มาเขาบอกว่า ต้นไม้เธอธรรมะธรรมะคือธรรมชาตินักบาตรรู้หมู่คนโง่เก่งเขาถึงสละสละเวียงวังหวังสุขเย็นเพราะมองเห็นธรรมชาติฉลาดจริง เอาว่า ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะธรรมชาติ
ต้นไม้ แต่เราไปตั้งชื่อเราไปตั้งชื่อมัน ก็มีชื่อมีขระ ก็เป็นจริงอ่ะ
เออ
วิญญาณเหมือนต้นตะเคียนที่วิญญาณแรงอย่างเงี้ยแม่ตะเคียน
นางตะเคียน
ก็วิญญาณแรงจริงๆอะเนาะโอ้เนาะ
วิญญาณก็มีวิญญาณนางวิกุล ก็มันมีกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น
พวกนี้เขาเป็นสัมภเวสีเป็นเทวดาลูกขาหรือเขาเป็นอะไร
เขาเป็นผี
อ๋อเป็น
อ๋อเป็นวิญญาณเป็น
มันเป็นผี
ไม่ได้เป็นเทพไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
อืม
มันไม่เฝ้าต้นไม้อยู่
อืม
ก็มันไปจับอยู่แต่ที่ชื่อมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
มันก็จับอยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ มันเป็นกรรมของเขาใช่ไหมครับปู่ ที่เขาต้องมาอยู่อย่างนั้นมันเป็นกรรมหรือเป็น
มันเป็นชื่อมันเป็นแต่ขาแผนชนะ
อ๋อ
โอ้ มันสมมติ
มันสมมุติ
เป็นชื่อ
ง่าย สมมุติเอา
เป็นชื่อ
สมมติเอาแต่มันเป็นขาเป็นแผนชนะ
อืม
เจ้าแม่ตะเคียน
ก็มัน
พอสมมุติชื่อก็เลยไปยึดติดชื่อทีนี้
แล้วมันก็ยึดแต่ชื่อ
อุปทานในชื่ออีก
แต่บางคนไปขอเลขขอหวยได้จริงๆนะบางที
หลายชั้นเลยทีนี้
ก็มันก็ถูกอ่ะ
เออ
มันก็เป็นจริง สมมติแต่เป็นจริง
สม
อ้าว
มุติแต่เป็นจริง
เออ
สมมติแต่เป็นจริง ลองดูอ่ะสมมติอ่ะ
อืม
แต่เป็นจริง
สมมติแต่เป็นจริง มันก็ขอได้
ขอได้
อ๋อ แต่ทุกคนชอบ เราชอบ เจ้าแม่ตะเคียนกันเยอะ
สมมติแต่จริง สมมติแต่ต้นกล้วย ก็ไม่นานกันนี่
นาง
ก็ดี
เอา